สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันอีกเนาะค่ะ มาเบิ่ง ตื่นขึ้นมาเฮาก็มาเบิ่งคุณยายสมจิต เพิ่นกินข้าว สวัสดีค่ะ คุณยายสมจิต
สวัสดีค่ะ
เป็นไดค่ะ สบายดีบ่
สบายค่ะ กินข้าวก็แซ่บ นอนก็หลับ
ค่ะ กินหยังล่ะมื้อนี้ ได้หยังกิน
ข้าวกับไข่เจียว กับทอดไส้กรอก
ข้าวกับไข่เจียว ทอดไส้กรอก
กับลาบปลา
กับลาบปลา อันนี้เห็นลูกสาวเพิ่นว่าทอดใส่แหนมเด้ คุณยาย แหนมหมูแหม ส้มหมูนะ เป็นได รสชาติแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
บ่คือทอดไข่ธรรมดาเฮาเด้เนาะ รสชาติ แล้วก็ลาบกินได้บ่ล่ะ ลาบปลา ละเมิงลาบปลาคุณยายสมจิต
มันเผ็ด ยายกินบ่ได้
เพีย พุ้นน่ะ ลุงเพิ่นซื้อมามื้อวาน ลาบก็ส่ำป่นเอาโลด โอ้ย
นั่นล่ะ มันจั่งดี แต่มันหักเผ็ด
อันนี้เป็นไข่เจียวเนาะค่ะ ไข่เจียวใส่แหนมค่ะ เป็นไดค่ะ ตาแซ่บบ่ค่ะ อันนี้ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกย่าง ย่างบนกระทะ <laughs> อุ้ย ไข่เจียวนี่เป็นตาแซ่บหลายเนาะ ไข่เจียวเนี่ย ไข่เจียวทอดใส่แหนม พุ้นน่ะ ไข่เจียวทอดใส่แหนม โอ้ ตาแซ่บหลาย ลูกสาวทอดให้กินติค่ะ คุณยายนี่
จ้า ลูกสาวทอดให้กิน
โอ้ ตาแซ่บ ตาแซ่บ ตาแซ่บหลายเนาะ ไข่เจียว เพิ่นทอดเหลือง ทอดแหมดีจ้ะ คุณยายไปเก็บหยังมาล่ะมื้อนี้
เก็บดอกแคมาไว้ถ้ากิน
เก็บดอกแคมาไว้ถ้ากิน เพียละเมิงดอกแคคุณยายไปเก็บมาค่ะ นี่คือดอกแคคุณยายไปเก็บมา โอ้ คุณยายเพิ่นว่า อยากให้ลาบให้กินค่ะ ดอกแค เดี๋ยวป้าก็สิเอาไปเอาเกสรมันออก แล้วก็สิลวกน้ำร้อนเอาไว้ก่อน แช่น้ำทิ้งไว้บ่ให้ขม แล้วสิเอามาลาบให้คุณยายกินเนาะค่ะ โอ้ คุณยายเพิ่นมักเพิ่นบ่เบื่อตั่วนี่ ลาบดอกแคนี่ บ่เบื่อ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เบื่อแม่นบ่คะคุณยาย
แม่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ เฮาก็มาเบิ่งคุณยายกินข้าวต่อเนาะ โอ้ คุณยายกินเป็นตาแซ่บ คุณยายเพิ่นกินเป็นตาแซ่บหลายค่ะ กิน คุณยายเลยบ่มีน้ำพริกกินเนาะมื้อนี้
บ่ค่ะ
เออ น้ำพริกกระท้อนเฮาก็ยังเหลืออยู่เด้ คุณยายใส่ตู้เอาไว้ ตอนเที่ยงค่อยกินเนาะ
จ้า จ้า อันนี้มันหลายอย่างแล้วล่ะ
หลายอย่างแล้ว คุณยายว่าหลายอย่างแล้ว ก็กินส่ำนี้ซะก่อน แค่นี้ก็กินบ่หมดเนาะคุณยาย
ค่ะ
ลูกเขยไปไสล่ะลูกเขยอะ
ลูกเขยบ่มาอาบน้ำติ
โอ้ ลูกเขยอาบน้ำ บ่ทันได้ออกมา คุณยายนั่งกินผู้เดียวก่อน โอ้ย ข้าวนิ่มบ่คุณยาย ข้าวนิ่มบ่
นิ่ม นิ่ม ถืกปากผู้เฒ่าแล้วมื้อนี้
<laughs>
มันบ่แข็ง ทุกมื้อมันแข็งคือข้าวบ่สุก
มื้อนี้ข้าวนิ่ม ข้าวถืกปากคุณยายค่ะ คุณยายบอกมื้อนี้ข้าวถืกปากเด้อ ทุกมื้อข้าวบ่ถืกปากค่ะ ค่ะ ก็แค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ